นี้ค่ะตั้งใจดูให้ดีหมอไก่จะพาไปสักการะหลวงพ่อก้านเกจิชื่อดังต้องบอกว่าความศรัทธาที่มีต่อหลวงพ่อเนี่ยนะมีตั้งแต่ช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ถึงแม้ปัจจุบันท่านจะได้ละสังขารไปแล้วเรื่องราวของหลวงพ่อก้านเนี่ยยังคงเป็นที่ศรัทธาอยู่และจะเป็นยังไงติดตามกับช่วงพิกัดเฮง
พิกัดเฮง
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะมาที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะวัดที่หมอไก่พามานี้ค่ะถือว่าเป็นวัดที่มีความสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอย่างหลวงพ่อก้านค่ะที่สังขารของท่านไม่เน่าและไม่เปื่อยนะคะและที่สำคัญค่ะที่วัดนี้นะคะเป็นวัดแรกๆค่ะที่มีการจัดพิธีการสวดบังสกุลเป็นบังสกุลตายเป็นการสวดสะเดาะเคราะห์นะคะโอ้โหฟังแล้วน่าสนใจขนาดนี้เดี๋ยวตามหมอไก่เข้าไปด้านในเลยนะคะตามมาเลยค่ะ พิกัดเฮงแรกของเราในวันนี้นะคะก็คือนี่เลยค่ะวิหารหลวงพ่อก้านนะคะเราต้องมาที่นี่เพื่อมากราบสรีระสังขารของหลวงพ่อก้านค่ะแล้วด้านหน้านะคะก็จะมีรูปหล่อหลวงพ่อก้านองค์ใหญ่ค่ะให้เราได้กราบสักการะด้วยค่ะเดี๋ยวตามหมอไก่เข้ามาขอพรเลยนะคะตามมาเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปวิหารหลวงพ่อก้านนะคะเราต้องมาที่จุดนี้ก่อนเลยค่ะนี่ก็คือรูปหล่อของหลวงพ่อก้านนะคะตรงนี้จะมีเขียนว่ามหาเศรษฐีค่ะคนส่วนใหญ่นะคะนิยมมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองโชคลาภอย่างมากๆเลยค่ะ
ประวัติหลวงพ่อก็มีพระเกจิชื่อดังภาคตะวันออกแกก็ไปเรียนเขมรมาหายไปสองปีแล้วก็มาตั้งหลักฐานที่นี่คนพื้นที่แกปีขานแกก็ดูดวงเรื่อยมาตลอดคนก็มาดูกันตลอด
ค่ะ อ๋อท่านดูดวงด้วยเหรอคะ
ใช่ฮะก็อันไหนไม่ดีก็ว่ากันไป
ก็มีหน้าทำไมถึงแบบว่ามีเสืออยู่เยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าท่านเกิดปีเสือใช่ไหมคะโอ้และอีกอย่างหนึ่งก็คือมาที่นี่เนี่ยสังเกตเห็นก็คือมีชาวต่างชาติ
ใช่ อ่า ใช่ครับใช่ ใช่ชาว
มาไหว้เยอะมากเลย
ลูกศิษย์เขาเยอะครับ
ค่ะ
ต่างสมัยก่อนลูกศิษย์ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย
ค่ะเดี๋ยวเรามากราบรูปหล่อหลวงพ่อก้านกันเลยนะคะมาเลยค่ะ ในอดีตนะคะเคยเกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์กับสรีระสังขารของหลวงพ่อก้านค่ะเพราะว่าในอดีตนะคะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลังจากที่หลวงพ่อท่านมรณภาพไปแล้วค่ะทางวัดก็เคยคิดว่าจะมีการจัดงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เกิดปาฏิหาริย์มาคนทักอย่างงู้นอย่างนี้ก็มีอันเป็นไป
ทักอะไรนะคะ
ก็ทักว่าจะจัดงาน ประชุมเพลิงใช่ไหมแล้วก็พอดีก็มีปาฏิหาริย์มา
ค่ะ
ก็คนก็ไม่กล้า ก็ต้องเก็บร่างกายแกไว้อย่างนี้
วัตถุมงคลของท่านนี่จะเด่นในอะไรบ้างนะคะ
พวกเมตตาพวกเกี่ยวการงานพวกนี้ครับมีหลายอย่าง
ค่ะ โอ้แล้วมีองค์ไหนที่เด่นๆบ้างนะคะพี่สมจิต
ก็มีอันนี้ครับพศยี่สิบพระประธานในโบสถ์นะฮะ อันนี้ก็ดีครับเมตตา
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เหรียญนั่งพาน
ค่ะ
ปีสามแปด
ค่ะ
อันนี้ก็พวกเมตตาแคล้วคลาดเหมือนกันครับ
อื ม
แล้วก็มีอันนี้อีกครับอันนี้หลังคุดหลวงพ่อการบรรจุเอง
ค่ะ
เป็นนางพญา
พระนางพญาค่ะ
อันนี้ก็ดีครับแขวนพวกกันผีอะไรได้
โอ้ยกันผี <laughs> ค่ะค่ะค่ะแล้วมีองค์ไหนที่แบบว่าเน้นเรื่องโชคลาภบ้างไหมคะเนี่ย
เนี่ยมันเป็นคุดไงฮะ อ่า โชคลาภเหมือนกันหมดเลยครับ
ค่ะ
อ่าก็ดีอยู่แล้วฮะอันนี้สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ
อันนี้คนจะมาหาเยอะ
ค่ะ
และแพงด้วยอันนี้ก็เป็นสมเด็จ
ค่ะ
สมเด็จนี่ของหลวงพ่อการเองเหมือนกันครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเหรียญเหรียญรุ่นสอง
อืม
ปีหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด
ค่ะ
อันนี้เหรียญนั่งผานปีสามแปดกันครับ
ค่ะโอ้แล้วปัจจุบันนี้ถ้าสมมติว่ามีคนสนใจเนี่ยสามารถมาเช่าบูชาได้ไหมคะ
ได้ครับแต่ว่าต้องคุยกับเจ้าอาวาสด้วย
ค่ะ โอ้โหเพราะว่าน่าจะมีแต่ว่าไม่เยอะแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ฮะมันมีราคาอยู่ครับ
ค่ะ และนี่นะคะก็คือพระอุโบสถหลังใหม่ค่ะที่หลวงพ่อก้านท่านเป็นผู้สร้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะเอ่อพระอุโบสถหลังนี้เนี่ยคือใช้ในการทำสังฆกรรมหรือเปล่าหรือเปล่าคะค่ะ
ใช่ครับ โบสถ์พระอะไรกับโบสถ์หลังนี้ครับ
ค่ะ
คนมาไหว้กันก็เลยเปิดโบสถ์ก็เลยขอขอไหว้ทุกวันเงี้ยก็เลยเปิดโบสถ์เลยครับมาขอพรอะไรกันแบบนั้นนะฮะ
อ่า อ๋อ อืมค่ะแล้วพระประธานนี่คือเป็นพระอะไรนะคะ
อันนี้ปางมารวิชัยครับอันนี้ไม่มีชื่อก็เรียก
ค่ะ
ตั้งสมัยก่อนก็เรียกกันแบบนี้เลยฮะ
อ๋อก็คือเป็นพระประธานเฉยๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับพระประธานเฉยๆ
และพิกัดเฮงอีกจุดหนึ่งของวัดห้วยใหญ่นะคะก็คือนี่เลยค่ะเจดีย์นะคะซึ่งเจดีย์แห่งนี้ค่ะจะมีความแปลกกว่าที่อื่นสักนิดนึงนะคะเพราะว่าจะมีการยกฐานเป็นอาคารสองชั้นค่ะแล้วก็ด้านบนนะคะก็จะมีบันไดนาคที่สวยงามค่ะเดี๋ยวตามหมอไก่นะคะกับพี่สมจิตค่ะขึ้นไปด้านบนเลยนะคะมาเลยค่ะ
ใช่
เอเจดีย์แห่งนี้นี่สร้างมานานหรือยังนะคะเนี่ย
อันนี้เพิ่งเสร็จครับไม่นาน
อ่าค่ะ
มันประยุกต์มาเรื่อย
โอ้เข้ามานี่โอ้โหสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะเนี่ย
ครับ
ค่ะโอ้เดี๋ยวเข้าไปด้านในดีกว่าค่ะ
ครับเชิญครับ
โหข้างในนี่สวยงามมากเลยนะคะเนี่ย
ครับ
มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นพุทธประวัติหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นสถานที่ที่แบบว่ามีความสวยงามมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ
ใช่ครับผมก็ว่าสวยกันเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เดินออกมานอกระเบียงก็มีหอระฆังเป็นระฆังแขวนญาติโยมซื้อมาถวายมาคอยตีระฆังโชคลาภอะไรกันพวกนี้ครับ
<laughs> ค่ะ เป็นสถานที่ที่แบบว่าสวยทั้งข้างนอก
ใช่ฮะ
แล้วก็สวยทั้งข้างในด้วย
ครับผม
โอ้โหก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นอีกหนึ่งพิกัดเฮงนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะถ้ามาที่วัดห้วยใหญ่แห่งนี้นะคะ และพิกัดเฮงสุดท้ายของวัดห้วยใหญ่แห่งนี้นะคะก็คือพิธีการสวดสะเดาะเคราะห์การสวดบางสกุลเป็นบางสกุลตายค่ะเป็นมายังไงนะคะพิธีนี้
ก็ต่างสมัยพ่อการแกดูดวงคนไหนไม่ดีแกก็บอกว่าสะเดาะเคราะห์นะช่วยเหลือ
ค่ะ อ่า
แล้วก็ทำกันเรื่อยมาตลอดจนกระทั่งปัจจุบัน
แล้วเวลาทำพิธีอะค่ะใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหน
มันก็แล้วแต่พระยี่สิบกว่านาทีบางชุดก็ สิบห้านาทีบางชุดก็ครึ่งชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ การสวดแบบนี้เนี่ยก็คือเป็นการสวดสะเดาะเคราะห์แล้วถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าเขาไม่ได้มีเคราะห์อะไรอะค่ะ สามารถมาเสริมดวง
บางคนก็เสริมดวง
อ๋อค่ะ
ก็แล้วแต่มาด้วยกันก็เสริมเลย
ค่ะ
เดือนหนึ่งเสริมได้เรื่อยๆแล้วแต่คนจะเสริม
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ด้วย แล้วก็เป็นการสวดเพื่อเสริมดวงชะตาด้วย
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าถ้าใครที่มาที่วัดห้วยใหญ่แห่งนี้ค่ะ ต้องอย่าพลาดเลยนะคะ กับพิธีกรรมนี้ค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ ได้มากราบพระเกจิอาจารย์อย่างหลวงพ่อก้าน แล้วก็ได้มาเจาะลึกนะคะ ในเรื่องของการสวดบังสกุลเป็นบังสกุลตายนะคะ ส่วนข้างหน้าค่ะหมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหน ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สาธุก่อนอันดับแรกแต่อย่าดูกันเพลินนะคะอย่าลืมนะวันนี้ร่วมสนุกกับทาง
ครับ
Facebook Fanpage ตลอดข่าวของเราได้จ้า
จ้า